สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะ เป็น EP ที่ 85 นะคะพี่จ๋า ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะคะพี่ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะพี่จ๋าช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางนะคะ โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ แบ่งปันยามเย็นวันนี้นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปีพ.ศ. 2563 ค่ะ 25631 นะคะพี่จ๋าหมายเลข 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย 200 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นหลวงพ่อกวยเช่นกันค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยออกวัดเดิมบางนะคะพี่จ๋าหมายเลข 2 ค่ะ200 บาทหมายเลขที่ 2 นะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นพระศรีวลีค่ะพี่จ๋า ศรีวลีหลวงพ่อกวยค่ะ200 บาทนะคะพี่จ๋าศรีวลีพ่อกวยค่ะ หมายเลขที่ 4 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟค่ะพี่ รูปหล่อเนื้อทองผสมหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลขที่ 4 นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ 200 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 5 เป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษเนื้อตะกั่วค่ะ 25 พุทธศตวรรษนะคะพี่ เป็นเนื้อตะกั่วค่ะ200 บาทหมายเลข 5 ค่ะพี่ หมายเลขที่ 6 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่ค่ะปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อหามาแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะแบ่งปันที่200บาทหมายเลข6ค่ะ หมายเลข7เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข7ค่ะ หมายเลขที่7เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าแบ่งปันนะคะพี่200บาทค่ะ หมายเลขที่8นะคะ8เป็นพระร่วงเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋าพระร่วงเนื้อชินเก่าสวยค่ะ หมายเลข8 200บาทค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่จ๋าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกยังไงนะพี่ขออนุญาตเรียกเป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋า นี่ <coughs> กราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่9นะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมนะคะพี่ มาแบบนี้ค่ะพี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปถูกใจสนใจนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพระกิ่งหมายเลข9นะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ อยู่ที่200 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่10เป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อรวยค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะพี่พ่อรวยวัดตะโกค่ะ2541หลวงพ่อรวย200 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อรวยหมายเลข10 200 บาทค่ะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้นะคะ11เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลข11ค่ะ แบ่งปันที่200 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหลวงปู่ไข่ค่ะ หมายเลขที่12เป็นเหรียญปู่ไข่เช่นกันนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลข12แบ่งปันที่200บาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข13เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ ปิดตาเมฆพัดเก่าๆค่ะพี่มีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋าหน้าหลังนะพี่นะเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อเมฆพัด200บาทหมายเลข13ค่ะ14เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋า อาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่หมายเลข14ค่ะ ปี 2508 รุ่น 4 นะคะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร200บาทหมายเลขที่14ค่ะ15เป็นเขี้ยวค่ะพี่จ๋าอ่ะเขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่ตัวใหญ่มีร่องรอยการจานพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ค่ะพี่200บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะเขี้ยวแกะรูปเสือมีรอยจาน200บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋าสุดคุ้มนะคะพี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ค่ะอ่ะหมายเลข16เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่เนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเตารีดปู่ทวดเนื้อตะกั่วหมายเลข16 200บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข16 200บาทค่ะ อ่ะ17เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเช่นกันนะคะพี่จ๋าเตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลข17ค่ะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้200บาทหมายเลข17ค่ะ18เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนค่ะ เหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเสียนนะคะพี่ หมายเลข18ค่ะ แบ่งปันอยู่200บาทหมายเลข18นะคะพี่เก่าสวยค่ะ19นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่จ๋าสมเด็จพระสังฆราชค่ะพี่ ล็อกเก็ตสมเด็จพระสังฆราชนะคะพี่จ๋า200บาทค่ะพี่หมายเลข19ค่ะ20เป็นเสือหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเป็นเสือนะคะพี่เนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ เนื้อเก่ามากค่ะพี่จ๋ามีอักขระลายยันนะคะ แบ่งปันอยู่200 บาทหมายเลขที่20ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่หมายเลขที่21เป็นซุ้มกอไม่ตัดปีกค่ะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าไม่ตัดปีกนะคะพี่200 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่21นะคะ22เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่จ๋าวัดจุฬามณีค่ะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีปี2545ค่ะพี่200 บาทหมายเลข22ค่ะ23เป็นพระชัยค่ะพี่ <coughs> พระชัยวัฒน์หมายเลข23ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระชัยวัฒน์ค่ะพี่ แบ่งปันที่200 บาทหมายเลข23ค่ะ24เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยการจานเก่าสวยนะคะพี่ <coughs> เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังจานนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่200 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข25นะคะ เสมาหลวงปู่เอี่ยมห่วงมาแบบนี้ค่ะพี่ห่วงขาดนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ด้านหลังเป็นยันสี่นะคะ ปู่เอี่ยมหลังยันสี่200 บาทค่ะ26เป็นพระกิ่งค่ะพี่จ๋ากิ่งเก่านะคะพี่แม่บ้านไม่ทราบที่มาที่ไปนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ พระกิ่งนะคะพี่ <coughs> ด้านหลังตอกโค้ดสทนะคะพี่จ๋า พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่แบ่งปันที่200 บาทหมายเลขที่26ค่ะ 27เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างค่ะพี่จ๋าพร้อมซองเดิมแบบนี้เลยค่ะพี่ เหรียญพระชัยหลังช้างนะคะพี่จ๋าสีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่นี่ค่ะมาพร้อมซองเดิมค่ะ นี่นะคะพี่อ่ะแบ่งปันที่พี่ FC อยู่200 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข27ค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะพี่จ๋าปี57นะคะพี่ นี่ค่ะ หลวงพ่อรวย2557มาในกล่องค่ะพี่ เดี๋ยวนะแม่บ้านแกะให้ชมค่ะอึ๊บนี่ค่ะ อ่ะนี่นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋ารุ่นสรฤทธิ์นะคะพี่ นี่ค่ะ รวยรวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยค่ะพี่ มาในกล่องค่ะพี่จ๋า2557พ่อรวยวัดตะโกค่ะพี่พร้อมกล่อง200 บาทค่ะ 29นะคะเป็นพระขุดสะพิมพ์ใหญ่หลวงปู่เผือกค่ะ ขุดสะพิมพ์ใหญ่หลวงปู่เผือกนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ใหญ่พระขุดสะนะคะพี่ ปู่เผือกพิมพ์ใหญ่200 บาทหมายเลขที่29ค่ะ30เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนค่ะพี่ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนหมายเลข30ค่ะ200 บาทเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนหมายเลขที่30ค่ะ31เป็นพระพุทธหินแกะนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่ องค์เล็กนะคะพี่จ๋าองค์ไม่ใหญ่เหมือนเมื่อเช้าค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่บ้านหาตั้งเหรียญวัดขนาดให้ชมค่ะพี่ อ่ะ นี่เป็นพระพุทธหินแกะนะคะพี่จ๋าเทียบขนาดกับตั้งเหรียญ1 บาทขนาดประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะพี่แบ่งปันอยู่200 บาทค่ะพี่จ๋าพระพุทธหินแกะค่ะพี่ออกสีแดงๆนะคะพี่ แบ่งปันอยู่200 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่31ค่ะ32เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเกษมหมายเลข32ค่ะ เป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมปี17ค่ะพี่ 200 บาทนะคะพี่จ๋า33เป็นพระสมเด็จค่ะสมเด็จเก่าหมายเลข33ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า200 บาทหมายเลขที่33ค่ะ34เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าแตกลายงาเก่าสวยค่ะพี่34 300 บาทเอ้ย200 บาทค่ะพี่35ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะพี่เก่าๆนะคะพี่จ๋า หมายเลข35ค่ะพี่จ๋า200 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่เก่าสวยค่ะ36เป็นสมเด็จเก่าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ได้มาแบบนี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยพร้อมใช้ค่ะพี่หมายเลข36ค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า0849158065ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่85ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า